ถือว่าเป็นซีนทอล์กที่ยาวมาก แต่ไม่รู้สึกน่าเบื่อเลยครับ ปีศาจเนี่ยไม่มีจริง แต่มนุษย์นี่แหละที่เป็นตัวการครับ สวัสดีครับ ตอนนี้คุณกำลังดูหนังนอกกระแสนะครับและหนังที่ผมจะรีวิวในคราวนี้นะครับ มีชื่อว่า Evil Does Not Exist ที่นี่ไม่มีปีศาจนะครับผม ซึ่งเป็นหนังจากทาง Netflix ครับ เรื่องย่อคร่าวนะครับ ก็เกี่ยวชุมชนหนึ่งนะครับ ที่ใช้ชีวิตพึ่งพิงธรรมชาติมาโดยตลอดนะครับ แล้วอยู่ๆนะครับ ก็มีคนจากในเมืองโตเกียวเนี่ยจะมาสร้างธุรกิจแคมปิ้งนะครับ โดยมันจะต้องส่งผลกระทบกับคนในหมู่บ้านแน่นอนนะครับ และสุดท้ายดีลนี้เนี่ยจะจบลงอย่างไร ก็ต้องไปดูหนังเรื่องนี้เองได้เลยนะครับผม มันเป็นหนังแนว สโลว์เบิร์น ที่ตอนจบเนี่ย คาดเดาไม่ได้เลยครับ และหลังจากนี้ก็คือความรู้สึกที่ผมได้ดูนะครับ ผมว่าฮามากุจิหรือว่าผู้กำกับเนี่ยเป็นหนึ่งในผู้กำกับที่โคตรเก่งจริงๆนะ เขาสามารถสร้างความอึดอัด สร้างความโมโห แล้วเหมือนกับซ่อนเก็บระเบิดไว้ภายในจิตใจในตัวละครได้ โดยที่คนดูเนี่ยก็เฝ้ารอนะว่าไอ้ระเบิดลูกนั้นเนี่ยจะระเบิดเมื่อไหร่จนจบเรื่องได้เลยครับไอ้อย่างเช่นหนังก่อนหน้านี้ของเขานะครับ เช่นเรื่อง Drive My Car ที่พระเอกเนี่ยเห็นเมียแซบกับชู้ต่อหน้าต่อตา แต่ตัวพระเอกเองเนี่ยก็ไม่ทำอะไรนะครับ เก็บงำอารมณ์นั้นไว้ทั้งเรื่อง ทำให้คนดูเนี่ยก็อยากจะรู้ว่า สุดท้ายเนี่ยพระเอกจะจัดการกับเรื่องนี้ยังไง และซีนที่สนุกสุดๆเลยนะครับ ก็คือซีนโต้เถียงของคนจากโตเกียวและคนในหมู่บ้าน เรื่องการวางสิ่งปฏิกูลเนี่ยจะไว้ตรงจุดไหน เพราะเวลามีคนมาแคมปิ้งเนี่ยมันก็ต้องมีห้องน้ำใช่ไหม และห้องน้ำนั้นเนี่ยพวกฉี่เยี่ยวขี้อะไรเงี้ยมันจะไปลงที่ไหน แต่คราวนี้เนี่ยคนไอ้อาศัยอยู่ในหมู่บ้านเนี่ยเขาก็มองว่าโอ้โหถ้างั้นเนี่ยแม่น้ำนั้นมันอาจจะแบบปนเปื้อนด้วยสิ่งปฏิกูล คราวนี้เนี่ยมันก็ต้องหาจุดวางใหม่ ซึ่งไอ้จุดนี้เนี่ยมันหายากมากๆที่จะไม่รบกวนธรรมชาติ ทำให้เกิดเป็นบทสนทนาที่มันชวนอึดอัด การโต้เถียงอย่างมีเหตุมีผลของแต่ละฝ่าย คือต่างฝ่ายต่างมีเหตุผลที่ดีของตัวเองอะนะและส่วนหนึ่งที่ทำให้บทสนทนานี้สนุกเนี่ยก็เพราะบริบทของคนญี่ปุ่นด้วยมั้งครับ ที่ไม่ค่อยแสดงอารมณ์ออกมาตรงๆ ถ้าจะพูดเนี่ยก็พูดกันแบบอ้อมๆ ยังมีความเกรงใจ แต่ถ้าเป็นอย่างพี่ไทยเนี่ยผมว่าแป๊บเดียวก็ซัดปากกันไปแล้วครับผมพูดตรงๆว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยเป็นหนังที่บทพูดเยอะมากๆนะครับ แต่ในบทพูดนั้นเนี่ยมันก็ซ่อนนัยยะความเป็นคนของตัวละครนั้นๆ ว่ามีนิสัยใจคอยังไง การทำอาชีพของเขาเนี่ยมีความมุ่งมั่นหรือว่ามีความเหนื่อยล้า เป็นคนดีเป็นคนแย่มีพื้นฐาน background ชีวิตอย่างไรมาก่อน และบทพูดนั้นเนี่ยก็เป็นธรรมชาติด้วยไม่ได้มีการยัดใส่ปากให้นักแสดงพูดนะ ซึ่งผมว่าถ้าใครชอบหนังที่มีบทพูดดีๆ แฝงนัยยะหรือเป็นแนวชอบอ่านนิยายเนี่ยผมว่าหนังเรื่องนี้ตอบโจทย์คุณมากๆเลยครับ สุดท้ายนี้นะครับ Evil does not exist ที่นี่ไม่มีปีศาจ ปีศาจเนี่ยอาจจะไม่มีจริงในธรรมชาติ มีเพียงแค่มนุษย์นะครับที่ลุกคืบกัดกินผืนป่า จากคำพูดของตัวเอกเองว่าเขาก็อพยพมาอยู่ที่นี่ตั้งแต่สมัยบรรพบุรุษ ส่วนคนโตเกียวเนี่ยก็จะเข้ามากอบโกยผลประโยชน์ จะเข้ามากั้นทางเดินกวางเพื่อให้กวางเนี่ยเดินเลี่ยงไปที่อื่นถึงแม้เหล่าคนในหมู่บ้านจะดูหวงแหนธรรมชาติ แต่ก็อาจไม่ได้ทำเพื่อรักผืนป่า เพียงแค่เกลียดกลัวคนมาแย่งผลประโยชน์เท่านั้นเอง ซึ่งนั่นก็อาจจะหมายถึงว่าปีศาจเนี่ยไม่มีจริง แต่มนุษย์นี่แหละที่เป็นตัวการครับ และหนังเรื่องนี้ครับ ผมให้คะแนนไปที่ แปด คะแนนเลยครับผม แล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่คอยสนับสนุนอยู่เสมอมานะครับ และคราวหน้าผมจะเอาหนังเรื่องไหนมารีวิวให้ฟังกันอีกเนี่ย ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับผม ส่วนคลิปนี้ดูหนังนอกกระแสก็ลาไปแล้วครับ สวัสดีครับ